อ๋อไปหาพี่สาวไอ้ตลาดที่หนองโคตรนั่นนะครับ
เดินหาข้าวกิน
ใช่ไปหาพี่สาวด้วย
กินกินอะไรมายัง
ยังครับ
อ้าวพี่น้องเอ้ยผมขอถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมอ่ะไปกินอะไรไหมนะเซเว่นผมไปเลี้ยงไป กินไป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  โอ้พี่น้องเอ้ย มาแต่ไสที่ย่างไปฮอดไสล่ะครับ
มาจากบ้าน
ย่างไปฮอดไสก่อ
มาจากเอมาจากไอ้ปันไผ่นี่เอง ปันไผ่
มามามาแต่บ้านไผ่นี่ อ๋อ
ไปที่ว่าขึ้นรถไฟมามั่งอะไรมั่ง
แล้วสิไปหาไผปะเนี่ย
ไปหาพี่สาวอยู่ พี่สาวอะหนองโคตร
ลูกสาวอยู่ไสครับ
หนองโคตรครับ ตะวันหนองโคตรอะครับ หนองโคตรอะ
อยู่อยู่ในขอนแก่นนี่บ่ เออเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
ก็อยู่กับแฟนเขาอะครับ
เพิ่นอยู่กับกับแฟนเพิ่น เออแล้ว แล้วสิย่างไปไกลบ่ครับจักหลักจักโล
เนี่ยเอาถึงหน้าไฟแดงเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายเข้าไป
เออคือย่างอยู่ในคือเห็นย่างอยู่เลนในพุ่น
ไปหาตังค์หาตังค์เศษบาทเลยเนี่ยครับ
หาตังหาตังที่มันหล่นมันเหี่ย
ครับ
แล้วสิเอาไปเก็บซื้อข้าวกินบ่
ครับก็เจอแค่บาทเดียวเอง
หาก็ได้บาทหนึ่ง
บาทเดียวเนี่ยสองบาทอยู่เลย
อ๋อมันก็มีอยู่เงินคนเหี่ยก็มีอยู่
ครับเดินไปเรื่อยๆไม่บางทีก็ตอนเช้าผมขึ้นรถไฟลงมา
เออเออเออมาดิครับมานั่งนี่ก่อนมานั่งนี่ก่อนมานั่งนี่ก่อน มานั่งนี่ก่อน เออนี่นั่งนี่ก่อน
อ่ามามา
เดี๋ยวกินหยังกินหยังผมสิซื้อให้กิน สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องเลย
โอ้
มาแต่ไสเกาะพ่อใหญ่
ย
บ้านไผ่
บ้านไผ่
บ้านไผ่นี่ก็อำเภอบ้านไผ่บ่ครับหรือหยัง
บ้านไผ่มีคน
เออ
ไปไสเกาะครับ
ไปหนองโคตรครับ
ไป
หนองโคตร
หนองโพด
ไปไปยังครับผม
ไปหาพี่สาวครับ
ไปหาลูกสาวเพิ่นว่า
หาพี่สาว
เว้าเว้า
พี่สาว
ไปหาอ๋อไปหาพี่สาวบ่บ่กินนี่หั่นเว้าอีสานได้บ่
ผมผมคนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
อยู่จังหวัดหยังครับ
ท่าพระเกลือครับ
จังหวัด
นครสวรรค์
นครนครสวรรค์ เออคืออ๋อมา
เออ
คือมาอยู่พี่
พอดีผมว่าย้ายมาอยู่จังหวัดจังหวัดบุรีรัมย์อะครับมาย้ายมาอยู่เด็กๆครับ
เคยมีเมียมีลูกมีเมียบ่ครับบ่เคยมีอยู่อยู่ตัวคนเดียวมาเลย เออ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ผมก็อยู่กับแม่ กับน้อง
อ่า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 
ก็พ่อก็เสียไปแล้วครับ
อ่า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 
กินข้าวกินปลาได้ยัง
ตอนเย็นยังครับ
ตอนเย็นได้ยัง
บาบุญ ขอใหม่เนี่ยมา มาประธานป้องมา หาหาในหาใน
อาจจะ
ไป
เดี๋ยวไปพาวเรื่องหาก็ได้
อ่ามามาครับมาเรียวเลยมา เสียเอาหยังบ่ เออนี่เอาข้าวกล้องนี่บ่ครับนี่ นี่นี่เอาบ่ข้าวกล้องเอาแบบใดครับเอาแบบใดลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู อืม เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาหรือว่าย่างเบิ่งก่อนบ่มักตัวใด
มักกินยังไงครับนี่ข้าวมันไก่กะเพรา
เราเราเบิ่งอยู่เราเบิ่งอยู่
หึ
พ่อเราใคร
นี่บอกกะเพรา อ่าข้าวหมูคั่วกิ่งป๊าด
คั่วกิ้งคั่วกิ้ง
คั่วกิ้ง
คั่วกิ่ง <laughs> กิ่งกิ่ง กิ่งไม้บ่ แล้วก็เอาหยังครับ เอาหยังอีก
ขนมเอาบ่ครับ ให้เพิ่นเว็บก่อน
เออเอาอันเดียวนี่บ่
เว็บให้อ้ายแน่
เออแล้วแล้วจังเอาน้ำล้างน่ะเดี๋ยวเราเบิ่งก่อนแล้วย่างไปเบิ่งก่อนครับเอาอย่างนี้ ย่างเบิ่งก่อน
นมกินบ่
เราเบิ่งก่อนเลือกเอาว่าอย่างหยังหรือว่าทั้งน้ำทั้งพุ่นบ่
กินนมเปรี้ยว
เอาโหลดครับเอาโหลดเด้อบ่ต้องเกรงใจครับเดี๋ยวบ่ตูนใจให้
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เปล่าครับผม
มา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  เออ
เจ้าเอายังบ่เจ้า เอาบ่เอาโอ้ยบ่เอา
โอ้ย บ่เอาเราบ่เอาเรา เอาเลยครับเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยเออน้ำขวดใหญ่เนาะเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย อืม
ครับ
ขวดหนึ่งอิ่มบ่ครับขวดหนึ่ง
อิ่มบ่เอ็มร้อยเอ็มหยังเอาบ่เฮ้ยบ่นอนเลยเนาะดึกเลยเนาะ
อิ่มเนาะ จะไปนอนใช่ครับนี่
บางทีก็บางทีก็ไม่ใช่มาเจอวิสาก็ไปนอนอยู่ในวัดแหละครับ
ไปนอนอยู่ในวัด
ครับขอ
ไปนอนในวัด
ครับ
เอ่
ขอใส่ก็คืนนึงก็กลับบ้านเลยครับ
อ อันนี้ย่างมานี่ย่างมาจากมื้อแล้วครับนี่ย่างเดินมากี่วันแล้ว
เพิ่งมาตั้ง ตั้งแต่เช้าครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้า
ครับบางทีบางทีก็ขึ้นรถไฟมาลงขอนแก่นก็เดินมานี่เลย
กิน มามามาแต่นครสวรรค์
ผมมาอยู่นี่เด็กๆแล้วครับอยู่ไอ้บุรีรัมย์มั่งครับ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์แล้วก็มาอยู่ขอนแก่นอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นนี่
ครับ
อ่ะแล้ว
อืม
เราภาคอีสานหมู่เรื่องก็เว้าไทยก็ได้
บ่ไทยเลยเนาะ
อ่าบ้าน บ้านพี่อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ครับพอดีมาบางทีก็มาขอใส่บ้านเพื่อนอยู่มั่งอะไรมั่ง
อ๋อแต่ว่าบ้านบ้านเกิดพี่นะอยู่นครสวรรค์ แล้วก็
แล้วแล้วแล้วอ่าขอโทษนะครับทำไมไปเรื่อยๆหรือว่าแบบแบบว่ามัน
ไม่ผมไม่ไปเรื่อยผมก็บางทีก็กลับบ้านเลยไปหาพี่สาวด้วยอะไรด้วย
แต่ว่าบ้านบ้านมีอยู่
ทำไมถึงเดินทำไมไม่ไม่นั่งรถไป
ตังค์ไม่มีครับ
ไม่มีตังค์
ไม่มีไม่มีตังค์
วันนี้ผมเดินหาตังค์อยู่ได้แค่สองบาท
เดินหาตังค์
ครับเดินไปด้วย
เดินหาริมถนนเนี่ยนะ
ครับ
ย่างเก็บเดี๋ยวผมขอดูหน่อย
ได้แค่สองบาท
เดิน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 เก็บเก็บเศษเก็บเศษตังค์
เศษบาท บางทีก็เอาไปกรอกน้ำมั่งอะไรมั่งอะไร
พี่น้องเอ้ย
ไม่แล้วแล้วพี่ แล้วพี่จะเก็บเท่าไหร่มันจะพอค่ารถอ่ะ
มันไผสิเฮ็ดเหี้ยกะกระดอเนาะพี่น้องเนาะ
ได้สองบาทได้ตังค์สองบาท
ครับ สองบาทเนี่ย
ไม่แล้วแล้วพี่ทำงานอะไรทุกวันนี้
ทุกวันก็อยู่บ้านก็ทำนา
ทำนา
ก็เลี้ยงเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายควาย เจ้าของหรือว่าของใคร
ของพี่สาวครับ
ของพี่สาวเขา
ของพี่สาว แล้วเขาไม่ให้เลยเหรอตังค่ารถทำไมต้องให้พี่เดินไป
ไม่เดี๋ยวพอดีผมเกมไปหาเขาครับ
ยังยังไม่ได้ไปหาเขา
ครับเดี๋ยวเกมไปเนี่ยครับ
อ๋อนั่น
อ๋อกำลังจะไป
ครับ
อ๋อ
กำลังจะไปหาเขา พอดีบ่ลีห้องเราอยู่อยู่เราบอกว่ายังบ่ได้กินข้าวหาตังค์กินข้าวเราอะนะ
เดินเลาะไปนี่เนาะ
อ่าๆอยู่ริมทาง
วิดีตรงไปก็เลี้ยวซ้ายวิดี
นี่เหรอตรงตรงใกล้ๆโรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่เหรอ
เออ
บ้านเขาอยู่ตรงนี้เหรอครับ
ไม่อยู่หนองโคตรนู่นนะครับทางหนองเออจังหวัดหนองโคตรอะ
อืม
ถ้าไปเจอเขาก็บอกว่ากลับห้องเพื่อน
อันนี้ไปก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเจอเขาหรือเปล่า
ครับ
อะไรไม่ได้โทรหาเขาเหรอ
ไม่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็บ่มีอีก
จำเบอร์ได้ไหม
เบอร์เขาไม่มีเลยเลย
อ้าว
แต่แต่รู้รู้ที่อยู่เขาอยู่เพราะว่าเคยไปหาเขาอยู่
ครับ ครับ
อ๋อถ้าถ้าไปไม่เจอก็ตีกลับโอ้เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปคิดตังค์ก่อนเดี๋ยว
อันว่ากล้องเดียวมันสิพอบ่ล่ะเอาข้าวผัดอีกบ่ครับ
เอาอันอันขนมนี่ก็ได้ยันว่าอันน่ะขนมปังนี่ไหม
เอ อโอเคโอเคพี่น้อง
เอาขนมปังไหมครับนี่
นี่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 
ฝั่งนี้ก็ได้
โซนนี้โซนนี้
เยอะอยู่
นี่เลือกอะไรครับ
ปังไปไว้กินโอเคพอไหมเอาอีกไหมเอาอีกอันนึง
ครับเพราะว่า
เอาอีกอันนึงก็ได้เอาอีกเลยโอเค
พอบ่
มามาให้เขากิน
โอเค แปดสิบเก้าร้อยร้อยสิบแปดบาทโอเคงั้นบริจาคก็ได้เนาะทำบุญทำบุญพี่น้องแบ่งเงินกัน
มีบ่
มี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 
นี่ร้อยยี่สิบได้
นี่มีอยู่นี่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะ
ได้
ครับผม
ลูกค้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ครับผมอืมชื่ออะไรครับบอกบอกชื่อหน่อยได้ไหมชื่อเล่นชื่ออะไรก็ได้
ชื่อ ชื่อชื่อวัด
ชื่อพี่วัน
วัดวัด
พี่วัดโอ้
ไอโฟนสองบาท
โดยโดย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบขอบคุณครับผมเอาออกมานอกพี่ก่อนครับผมเออไปไปมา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 อืมมานั่งกินก่อนบ่ครับมากินก่อนบ่
ไป
ไม่เดี๋ยวกินนั่งสระ
อ๋อนี่มันจะกินกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเออ <laughs> จักลักก็ครับอีกจักลักไปอีกจักลักก็
อะ
ไปอีกกี่กิโล
ไม่ใช่แค่โลสองกิโลกว่าเองครับ
สองกิโลกว่าๆโอ้
ถ้าถ้าว่าถ้าถ้าว่าถ้าผมไม่อยู่ก็ถึงเร็วอะครับเพราะมันออกกำลังกายไปด้วยอะไรด้วย
เดินออกกำลังกายไปด้วยโอ้พี่น้อง
ตอนนี้ขาผมไม่ค่อยดีเลย
อ่าแต่เช้าไม่ได้กินข้าวกี่รอบแล้วเนี่ย
เช้า
ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวกี่รอบแล้ว
เช้ามาหลายรอบแล้วครับเที่ยงเที่ยง
กินหลายรอบแล้วกินกินกับใครมาครับ
บางทีก็กินวัดเข้าวัดอะไรมั่ง
กินขอข้าววัดกินโอ
ไปขอชาวบ้าน้เขากิน ไม่ไหว
อ่า
ขอเขากินเขาก็กินเขามื้อหนึ่งอะไรเงี้ย มื้อ
เออ
แล้วญาติพี่น้องตรงนู้น ไม่ไม่มีเหรอไม่ให้ไม่
ที่ไหนครับ
ญาติพี่น้องอยู่ที่บ้าน
ได้มีแต่แม่
มีแต่แม่
แม่น้อง ก็พี่สาวก็ไปได้ผัวก็แยกทางอยู่กับเขา กับน้องแม่ผมเพราะพ่อผมเสียไปแล้วครับ เสียไปได้มาเดี๋ยว
แล้วไม่มีไร่ไม่มีนาเหรอไม่มี
มีจะ มีอยู่ของพี่สาวเขา
มีของพี่สาวครับ
ไม่ไม่ไม่พูดของพี่สาวเดี๋ยวของพี่อ่ะ
แต่ผมไม่มี
ของพี่ ของพี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย เออผมอยากรู้เรื่องพี่อ่ะ
พอดีผมว่าพอดีผมพี่สาวให้ผมเลี้ยงควายแล้วก็มีมีตัวนึงเอาเอาไปแข่งมั่งอะไรมั่งอะครับ
ไปรับจ้างเขา
ไม่เอาแข่ง
ไป
วิ่งแข่ง
อ๋อ
แข่งแข่งควายนี่เหรอแข่ง
ครับ
ชนชนกัน
แข่ง
ไอจังหวัดชลบุรีครับไปแข่งกันนะ
ชนกัน
ไม่วิ่งวิ่งแข่งกันเลย
อ๋อวิ่ง
แล้วเคยชนะไหมครับ
เคยอยู่ครั้งหนึ่ง
ได้รางวัลเท่าไหร่
ได้ได้เป็นถ้วยครับ
ถ้วย
เป็นถ้วยรางวัล
เงินน่ะ
เงินสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นบาท รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
ถ้าถ้าชนะ
ชนะก็ได้ก็ได้ถ้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อเออเออเออ พี่น้อง
ที่บ้านผมชอบเลี้ยงเลี้ยงควายเผือก
ไม่ได้พี่เดินมากี่กิโลแล้วเนี่ย
บ้านไผ่มันไกลบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไกลอยู่
ไม่ไกลเท่าไหร่บางทีบางทีบางทีก็ ขึ้นรถไฟมา ออกมาจากเอคือปั๊มเอบ้านไผ่ใช่ป่ะไปลงขอนแก่นประมาณเจ็ดบาทแปดบาทนี่อ่ะ
เจ็ดแปดบาท โอ
บางทีก็ผมไปไปดูหนังมั่งอะไรมั่ง
้ ไปแวะไปดูหนัง
ครับ
เข้าโรงหนัง
อ้าว
ไม่ไม่ใช่ลงเป็นศาลเจ้า
อ๋อ เออ
ค่ารถจากเนี่ยไปตรงที่บ้านพี่สาวพี่อยู่เท่าไหร่
ที่นี่ไม่มีรถอะครับ
ไม่มีแท็กซี่
น่าแท็กซี่น่ะ
เขาจะไปไหมนะ
ไปป่ะ
แต่พี่พี่ชอบเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
พี่ไม่กลัวเหรอกลางคืน
อ่า
อ๋อ
ไม่มีอะไรจะ มีไม่มีมีทรัพย์สินอะไรไม่มี
ไม่มีเลยเลย
ไม่รู้เขาจะปล้นอะไร
ครับมีแต่มีแต่บัตรประชาชนอย่างเดียว
<laughs> พิธบัตรประชาชน
ครับก็มีเงินแค่สองบาทเนี่ย
เออ มีเงินสองบาท
ก็ถ้าเจอพวกวัยรุ่นเป็นกลุ่มใช่ป่ะเขาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ผมเดินเดินไปฝั่งนู้นเลย ผมก็ผมแกล้งแกล้งเดินหรือว่าเดินเหมือน
อ๋อ
เหมือนคนบ้าอะไรไปเนี้ยแกล้งมองไปเรื่อยๆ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 ไป
ไม่ถ้าเราไม่ไปหาเราก็ไปของเรามันก็ไม่มีใครอะไรนะเราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร
ก็ไปรุ่น
เออ
วานวานวานมีคนมามั้งเมา มาขอยาเส้นผมดูดไง บอกผมไม่มี
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันมาด่าแม่ผมก่อนอ่ะผมก็นี่เลยผม
อ๋อ พี่น้อง
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินตามตูดผมมาไม่รู้ ผู้หญิง
ครับ
ลูกนั่งอยู่นั่งไปยังไม่รู้
อืม
ที่ไม่กินข้าวก่อนเหรอค่อยออกเดินทาง
ไม่เดี๋ยวไปนั่งกินศาลานี่
นั่งกินศาลา
ก็อาจจะไม่อยากเปิดหน้าเข้ากล้อง ก็ก็
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นสิทธิครับ <laughs> แต่เดินมาแต่เช้าเนี่ยได้ตังค์สองบาท โอ้เพรสเทียเนาะพี่น้อง <laughs> เราหาอย่างเก็บตังค์คน เออ เออเออพี่น้อง แล้วมีใครเอาอะไรให้พี่กินบ้างไหมที่เดินมาแต่เช้าเนี่ย
นี่เดียวนี่ก็น้ำข้าวเหนียวน้ำขวด
เขาเอาน้ำให้ อ๋อเขาเขาเรียกเอาให้อย่างนี้นะ
น้ำบางทีก็ไข่
อื
เรียก บางทีก็มีรถเก๋งคันหนึ่งมั้งเขาบอกว่าแจกข้าวเหมือนว่าเหมือนเออะไรไปวันเกิดลูกสาวเขาอะไรเนี่ย
ม โอ
แจก้ ก็แจกข้าวกล่องอะไรเนี่ยก็บางทีข้าวเหนียวมั่งข้าวเหนียวหมูมั่งอะไรแค่เนี้ย
ครับ
บางก็เงินเงินเงินอีกยี่สิบบาท
ครับครับ อ๋อมีคนเอาเงินให้สามบาท เอาข้าวข้าวให้แล้วแล้วก็ เอาน้ำมีคนเอาน้ำให้กินอยู่ ส่วนมากก็พี่ก็กินข้าววัด
ผมก็
ถ้าไปขอข้าววัดก็กิน
ขอเขากินขอกินมั่งอะไรมั่ง ก็เราไม่ต้องมาขโมยของเขาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ค่ะก็ดีแล้วครับดีแล้วขโมยขโมยมันไม่ดีแล้วเนาะพี่ก็ไม่ได้ลักเล็กขโมยน้อยใครกัน
ผมก็เดินไป
มีกินก็กิน
ครับถ้าไม่มีถ้ามีถ้าไม่มีก็กินอ่ะไม่กินอะไรเลยนอน
ไม่มีก็ไม่กิน มีก็กินไม่มีก็ไม่กิน
ถ้าถ้ามีตังค์เหลือก็บางทีเรากินกาแฟมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
แต่ ที่ผมกินกาแฟไปก็อยู่แล้ว
ครับครับครับ อ่า มาบ่อยไหมครับเดินอย่างเงี้ยเดินบ่อยไหม
ไม่ครับเดิน บางทีก็กลับไปบ้านมั่งอะไรมั่งบางที
พี่กลับไปบ้านก็นั่งนั่งรถ รถไฟไป
ไปลงโคราช
ไปลง
ลงโคราชแล้วก็ต่อ
ไป แล้วก็ต่อไป คอนสวรรค์อีก
ไม่กลับบ้านอยู่นี่เลยผมย้ายมาอยู่บุรีรัมย์นี่
อ๋อย้ายมาอยู่บุรีรัมย์แล้ว อ๋อ
อันนั้นบ้านแม่เขา อยู่ข้างไอ้ติดข้างไอ้พวกไอ้ชาละวันอ่ะ
ครับครับ
ไอ้เคอ่ะ
ครับครับ
ไอ้ เป็นน้ำแม่โขงอ่ะ
อื
แม่น้ำใหญ่
ม เกือบแล้วก็กับคนรองเท้าพี่เนี่ย
เขาขโมยไปอ่ะ
รองเท้าพี่เอามาจากไหนฮะรองเท้าผู้หญิงด้วยนะให้ผมขอดูหน่อย
ไม่เท้าผมใส่เท้าผ้าใบอยู่ข้างในกระเป๋า
ฮะ อันนี้อันนี้รองเท้าใครพี่ใครใครให้มา รองเท้าผู้หญิงใช่ไหม
ครับโอเคเขาให้มา
<laughs> เขาให้มาด้วย
ครับ
เออ พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วอันนี้อะไรขอโทษนะอันนี้นี่ในกระเป๋านี่คืออะไร
อันนี้หนักกระติก
อ๋อหนังกระติกไว้ยิงอะไร
ยิงหมา
ยิงหมา <laughs> เออ เออแล้วอันนี้สายอะไรพี่ขอโทษนะอันนี้คืออะไร
มันเป็นเชือกเฉยๆ
เออแล้วกระเป๋าพี่มีมีกี่ชุดมีเสื้อผ้ากี่ชุดครับเนี่ย
เชือก มีแต่เสื้อหนาว
มันจะเสื้อกันหนาว
ก็รองเท้าผ้าใบ
อื มแล้วคิดว่าไม่เจอเขาวันนี้จะนอนที่ไหนเมื่อคืนคืนนี้
ทีนี้อ่ะทีนี้ผมก็ต้องเดินมานอน เดินมาไอ้เนี่ยนอนอยู่ไอ้เนี่ยสถานีรถไฟอะครับ
สถานีรถไฟนอนไปตามพื้นอย่างเงี้ยนะ
ไม่มันมีมันมีไอ้ ศาลา ศาลา
อ๋อมีศาลา
ศาลาที่ว่าเขาคอยรถเลยตรงเนี้ย นอนได้
ก็ป้ายรถเมล์ ใช่ไหมครับแล้วก็นอนไปอย่างนั้น
บาง บางทีบางทีนอนอยู่ข้างในนู่นเลยในรถไฟ
เออเออเออ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยพี่ได้เงินแล้วจะไปซื้อข้าว
เช้า
ถ้าไม่มี
ไม่มีก็เช้าเข้าวัด
เออแล้วพี่เห็นคนเดินแล้วพี่ไปเคยขออะไรเขาบ้างไหมขอเงินหน่อยซื้อข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่
มีอยู่ครั้งเดียวขอข้าวอย่างเดียว
เคยขอครั้งเดียว
ครับ
เออพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยว
เออ เออเออเออ
ไปแต่มีจะให้เราไปกินข้าวเนาะ
จะ ไปกินข้าวแล้วมันหิวไปกินข้าวก่อนนะพี่นะ
อ่ะเดี๋ยวผมช่วย พี่นะค่าค่ารถกลับบ้านนี่เท่าไหร่
ไปไหนอ่ะไปไหนนะ
กลับบ้านบ้านพี่อยู่ที่มา
ขึ้นมา
บุรีรัมย์
ผมไปลงขึ้นตั้งแต่นี้ไปก็ไปลงโคราช แล้วต่อรถที่ ทั้งแถวเข้าไปไป จังหวัดใดนี่เอนครชัยครับ
อ่า
ประมาณไม่เกิน สองร้อยบาทหรอก
ประมาณสองร้อยกว่าบาท
พี่แล้วพี่จะกลับบ้านไหมหรือว่าไปหาพี่สาว
ถ้าไม่เจอก็เช้าผมก็กลับเลย
ถ้าเจอเขาก็จะทำงานอยู่กับเขาเหรอ เออ
ถ้าไม่เจอเขาก็กลับกลับบ้าน
เดินหรือว่ายังไงครับ
วันนี้ก็ ผมไม่เดินอ่ะเขาก็บางทีก็หางานแถวนี้ก่อน ทำสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยเนี่ย
เราก็กลับ
เพราะว่า
แล้วก็กลับ
ก็
พอได้เงินค่ารถก็กลับใช่ไหม อ่ะโอเคถ้างั้นผมช่วยพี่ สองร้อยนะค่ารถ ครับผม
ถึงไหมเนี่ยถึงบ้านไหม ถึงไหม
อืม
ถึงเนาะ
ถึงอยู่
บางทีก็ไม่ก็หาก็หางานทำก่อนสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ได้ละ ทำงานว่าทำงานรายวันไปเรื่อยทำที่ว่าตอนเย็นเขาจ่ายจ่ายไป
อ่า
จ่ายเขาเขาจ่ายจ่าย
เก็บไว้ซื้อข้าวก่อน ถ้างั้นก็เก็บไว้
โอเคโอเค
กินก่อนอันนี้ก็พี่ก็ไปกินก่อน เนาะ โอเคนะพี่โชคดีนะ
ไป สู้ๆนะครับ
ครับ
สู้ๆครับสู้ๆ
ครับครับครับโชคดีโชคดีครับผมครับครับครับ เอ้าพี่น้องเอ้ย เอาก็ อ่าใช้ประธานป้องไปใช้อะไรบาบุญ
แตกแล้ว
แตกเลย
ไหวแล้ว
มามาขอจับเองก็ได้มะ เออพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อได้บัดนี้ เมื่อป้าประตูเลยเนาะ
มาละ
เมื่อป้าเลยนะไปเด้อเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย
ป๊อก
ป้องแตกเลย
แตกแล้วแล้วออกแล้ว ใช้เป็น
ไป เพิ่นไปแล้วไปแล้วเอาแม่นเอาข้าวเอาน้ำบ่เตียงเงินให้นี่
อ๋อ
สองร้อยไปได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะพี่น้องเนาะ โดยพอดีมาเจอเพิ่นย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ริมทางหั่นอลีเห็นแล้วก็รีตนพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เอ้ยไป พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าช่วยเหลือเพิ่นเนาะให้เพิ่น มีเหือมีเฮงพี่น้องย่างต่อเราก็ได้เนาะ โอ้ยไป เฮ้ย
บ่ได้มีหิ้งครับ
อ่ะยังต่ออยู่บ่ กินต่ออยู่บ่ เนี่ยอยู่นี่ก็มีบ่ยาคูเดี๋ยวนี้
โอ้โธ่
เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
โอ้โธ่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 
อ๋อตะกี้ยาคูเข้าบ่ได้มีในเซเว่นเนาะ เอาบ่ได้มีได้มีแต่บีทาเก้นตะกี้
ยาคุ
อือฮึ
เอ้า
อ้าว อันนี้ แปลกเนาะ
แบบไหน
เป็นอย่างเพิ่นคือเพิ่นขวดใหญ่กว่านี่
อ๋อตัวใหญ่ก็มีอยู่ เจ้าเบิ่นบ่
ผลใหญ่มันบ่แม่นอันนี้
บีทาเก้น
มีตะเกียนบ่ตัวนี้
ยังแตก เพราะ
เห็นบ่
อะไรบ่ <laughs> อ่ะกิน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 
บ่เป็นตาย <laughs> ตายแท้นี่
สามสามเทื่อพังมันเลยบ่
พังบ่ได้เรือนี่นะ
นี่ดิ
เฮ้ยเออ อ่ะลองเบิ่ง
อืมหอมเลย
หอมหุยหุย
นมห่วยห่วยไปพี่น้องไอ้ม่วนจบเลยบัดนี้ <laughs>
ม่วนกับม่วนเถิดเนาะ
เอาหมูมากินให้เบิ่งอยู่เนาะ
ยังนอนล่ะ
ไปอิ่มบุญอิ่มกุศลน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อใช้ผักทิมแน่
อันนี้เอาไข่ไข่กระปู
ใจขอบใจ ไข่กระปูไข่กุ้ง เนาะ
ไข่กุ้ง
ใช้ในคนละอันเด้ประธานป้องเด้
เอา บ่บุญแล้วบ่กิน
อ่าตัวไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทั้งบริเองกามาฮอดขอนแก่นช่วงประมาณสักสี่เมตรจักทุ่มมาบุญทำมาฮอดสองทุ่มปลายๆมั้ง โอ้ยสามทุ่มกว่าเนาะ สามทุ่มกว่าแล้วก็พากันออกมากินข้าวมาซื้อสบอกสบู่ยาสีฟอกยาสีฟันไปได้มาเห็นอ้ายเพิ่นย่างอยู่อ่าหิมทางหั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะทางบ่เตียงก็เอาเงินให้เพิ่นแน่ ซอยติดโตไปพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้บอลี่เองขอโต ก็ไปพักผ่อนก่อนบัดนี้กับทีมงานนะพี่น้องเนาะไปให้อยู่ดีมีแฮงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุขคนบ๊ายบายเด้อไปไปไปบาบุญบ๊ายบายโดยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ